ฉันก็จะกล่าวถึงคนที่เป็นนักซูฟี ที่เขาบอกว่าเราเนี่ยมันต้องอิงกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นะ อัลอิหม่ามอัลจูเนดอิบนุมุฮัมมัดเสียชีวิตสองเก้าเจ็ด ถึงสามร้อยยัง ตายนะจีว่าเนี่ย นี่ซาลัฟนะจ๊ะ แต่เป็นซูฟีใหญ่นี่เขาเรียกซัยยิดุตตออีฟะห์นายของตออีฟะห์ซูฟียะเป็นอิมามุฮาเป็นอิหมัมเลย เพราะตอรีกอจุนัยดียะนี่เป็นตอรีกอแรกเลย แกกล่าวว่าไงอัตตุรุกุกุลลุฮามัสดูดะตุนอะลัลคัลกิอิลลาอะลามันอิกตะฟะอัซรรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอรีกอหรือแนวทางทั้งหมดนั้น ตัน มัสดูดะแปลว่าตัน ตันถูกอุดถูกปิดหมดเหนือมักโลก ยกเว้น ต่อบุคคลที่เอาเยี่ยงเอาอย่างปฏิบัติตามร่องรอยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แปลว่าใครเนี่ยจะดำเนินให้ตลอด ในเส้นทางของซูฟีเนี่ยนะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครว่าเนี่ยอิหม่ามจูเนด وقال من لم يحفظ القرآن الكريم ولم يكتب الحديث لا يقتدى به في هذا الأمر لأن علمنا هذا مقيد بالكتاب والسنة นี่คือผมคัดมาจากหนังสืออัลริซาละอัลกุชัยรียะห์ของอิหม่ามอัลกุชัยรี ซึ่งเป็นหนังสือตะซอวุฟ อิหม่ามจูเนดยังบอกอีกว่าบุคคลใดไม่ท่องจำอัลกุรอานไม่บันทึกหะดีษ อ๋อ ไม่เรียนหะดีษไม่เรียนกุรอานแล้วอ้างว่าตัวเองเป็น ซูฟีได้ไหม เสร็จ คนคนนั้นจะไม่ถูกปฏิบัติตามเอาอย่างในเรื่องนี้ ลิอันนะอิลมะนะฮะซาเพราะแท้จริงความรู้ของเรานี้มุกัยยะดุนบิลกิตาบิวัสซุนนะห์มันถูก พันธนาการเป็นเงื่อนไขเอาไว้ด้วยกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ นี่คือซูฟีที่ตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ มันมีอยู่แล้วเราจะไปว่าเขาได้ไหมจะไปเหมารวมจิกหัวว่าจิกหัวก็หมด หาว่าดอลาละหาว่าเป็นบิดาทั้งหมดมันเป็นไปได้ไหม ในเมื่อเขาสั่งสอนอย่างนี้นะ วะกีละลิอับดุลลาฮิลมุรตะอิชมีคนมีคนกล่าวขึ้นแก่อับดุลลอฮ์อิบนุอับดุลลอฮ์อัลมุรตะอิชเสียชีวิตสามสองเก้า อันนี้เลยสามร้อย อินนะฟุลานันยัมชีอะลัลมาอิ ได้บอกว่ามันมีในกอในขอมันเดินบนน้ำได้ ก็มาเล่าให้กับ อับดุลลอฮ์อัลมุรตะอิช فقال من مكنه الله تعالى من مخالفة هواه فهو أعظم من المشي في الهواء บุคคลใดที่อัลลอฮ์ทรงประทานความสามารถให้แก่เขา จากการฝืนกับอารมณ์กิเลสของตน นั่นนะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการเดินในอากาศแปลว่าเหาะในอากาศ ไอการฝืนกับอารมณ์กิเลสนี่คืออะไรมุคอลฟะตุลฮาวา ไอ้นี่คือแนวทางของสลัฟซอและห์ ใช่หรือเปล่าเพราะอีหม่านของคนเรานั้นน่ะ มันแตกต่างกัน เหมือนกับคนเป็นวลีระดับของวลีเนี่ยก็เป็นผลมาจากตัวนี้แหละ วลียุลลอฮ์ก็คือบุคคลที่มีอีหม่านและตักวาต่ออัลลอฮ์ เมื่ออีหม่านมันมีขึ้นมีลงอีหม่านมีความเหลื่อมล้ำกันระหว่างบุคคลตักวามันก็ห้อยตามไปด้วย ไอ้ความเป็นวิลายะห์กับความเป็นวลี ก็มีความเหลื่อมล้ำตามกันไปด้วย เพราะกุรอานว่าไง อะลาอินนะเอาลิยาอัลลอฮิลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน อัลลซีนอามานูวะกานูยัตตะกูน ดูกระท่านทั้งหลายดูกระดูก่อนท่านทั้งหลาย ดูกระนี่ภาษาพระนะ ดูกระศรัทธาชนทั้งหลาย แท้จริงบรรดาผู้เป็นที่รักของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นย่อมไม่มีความกลัวอันใดเหนือพวกเขาและพวกเขาจะไม่โศกาอาดูร พวกเขาคือบรรดาผู้ศรัทธาและพวกเขาเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ หนึ่งอีมานสองตักวาคนจะเป็นเอาลียาอุรเราะห์มานเป็นวะลียุลลอฮ์ มีเรื่องหลักอยู่สองเรื่องหนึ่งอีมานสองตักวาแค่นี้แย่แล้วจะเอากันจริงๆอ่ะ ใช่ป่ะ อีมานกับตักวาสองตัวเนี่ย พวกเราเนี่ยต้องเช็คกันทุกวันเลยเลยอีมานเนี่ย ตักวาก็ต้องเช็คกันตลอดตามใช้ตามห้าม ดังนั้นถ้าเรามีอีมานมีตักวาเนี่ยตกลงเราคือใครอ่ะ อะกีดะตุตตะฮาวิยะห์ก็บอกว่า วัลมุมินูนะกุลลุฮุมเอาลิยาอุรเราะห์มาน และบรรดามุมินทั้งหมดนั้นน่ะคือผู้เป็นที่รักของอัลลอฮ์แปลว่าเราน่ะเป็นวะลียุลลอฮ์ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีกะรามาต แต่มีความคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายทำอามันอิบาดัต นะรักษาไม่ตกให้หล่น เป็นได้ แต่จะพูดเรื่องวะลีอุลลอฮ์มันก็ไม่ใช่เวลาแล้วมันหมดเวลา ซุนนูนอัลมิสรีเสียชีวิตสองสี่ห้าเหลือยังเหลือสามร้อยยังมินอาลามาติลมุฮิบบิลิลลาฮิอัซซะวะญัลมุตาบะอะตุฮะบีบิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีอัคลากิฮิวะอัฟอาลิฮิวะอาวามิริฮิวะสุนันิฮิ ส่วนหนึ่งจากอาลามัตคือเครื่องหมายของผู้ที่รักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ หมายความว่าคนคนนี้รักอัลลอฮ์แล้วก็เป็นที่รักของอัลลอฮ์ ก็คือการปฏิบัติตามผู้เป็นที่รักของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตามในเรื่องอะไรอัคลาก มารยาท มารยาทนบีบอกไลซัลมุมินุบิตตะอานิวะลัลละอานิวะลัลฟาฮิชวะลัลบะดี มุมินนั้นย่อมไม่ใช่บุคคลที่พูดกระแนะกระแหนแควะ ไอ้อย่างฉันนี่แหละแควะ ฉันยอมรับนะว่าฉันน่ะแควะ เออ มีแควะ มันก็ต้องแควะกันบ้างไอ้คนพวกนี้มัน คือถ้าเป็นเด็กก็ต้องโดนยิก ใช่ป่ะ ไม่แควะมันก็ไม่รู้ตัวทีนี้จะไปว่าตรงๆมันมันก็เดี๋ยวจะโมโหฉันอีก ก็เลยต้องแควะ แต่มุมินจริงๆเนี่ย ซึ่งฉันก็พยายามจะทำอย่างนั้นนะนะแต่ว่าไม่อาจจะประกาศยืนยันด้วยว่าเรานี่เป็นมุมินโดยแท้มันจะมี มันจะมีอัลอีมานุลกามิล หรืออัลอีมานุลมุตลักกับมุตลักอัลอีมานสองอันนี้ไม่เหมือนกันมุตลักอัลอีมานอีมานมุตลักสองอันนี้ไม่เหมือนกัน นะ ไอเรานะมีและอีมานนะแต่มันถึงขั้นอัลอัลอีมานอัลมุตลักหรือเปล่าไม่อาจจะไปกล่าวอ้างได้ แต่มุมินที่เป็น มุมินมุตลักเป็นมุมินที่เขามีความสมบูรณ์ล้วนเนี่ย นะ ไลซะบิตตออานไม่ใช่ประเภทชอบเน็บแนมกันแนะกันแหนวะลัลละอานไม่ชอบในการละหนัดแปลว่าอะไรสาบแช่งแช่งชักหักกระโดดพูดพูดคำด่าคำ ไอ้พูดแล้วก็ แช่ง วะลัลฟาฮิชไม่ใช่คนหยาบคายลามกจกกระเปรต วะลัลบะดีไม่ใช่คนใช้คำพูด ที่น่ารังเกียจ นะนั่นนั่นคือมุมิน เพราะนั้นเวลาเราจะดูมาตรฐานเนี่ยนะตำราจะใช้ดูซูฟีเนี่ย ก็ดูกริยาเขาสิ วาจาใช่ป่ะสำเนียงสอบภาษากิริยาสอสกุล ถ้าถ้าเขาบอกว่าเขาเนี่ยโอ้โหเรียนตะซอวุฟชั้นสูงเรียนผ่านมาหมดแหละนะกัสฟุลไฆบียาต นะเรียนชะเราะห์ฮิกัมเรียนอะไรต่ออะไรเยอะแยะ เรียนผ่านเล่มใหญ่ๆมาทั้งหมดนะ แต่ปรากฏพูดคำด่าคำพูดคำด่าคำเกะกะเอกะ แช่งเกะกะเอกะ นะพูดหยาบคาย อันนี้ อันนี้ไม่ใช่หรอก นะ อันนี้ได้แต่หนังสือ ก็เรียกพวกได้แต่หนังสือ ดูการปฏิบัติของนบีดูคำสั่งและสุนนะของท่านนบีปฏิบัติตามทั้งหมดนี่ก็เรียกอาลามัตของคนที่เป็นที่รักของอัลลอฮ์ ใครพูดเนี่ยซูฟีเลยชื่อซุนนูนอัลมิสรี อับดุลลอฮ์อิบนุมุนาซินสามสองเก้า ลัมยุฎยะอะฮัดุนฟะรีดะตันมินัลฟะรออิฎอิลลับตะลาฮุลลอฮุตะอาลาบิตัฎยีอิสสุนัน อ่านี่เขาพูดไว้ดีมาก ไม่มีคนหนึ่งคนใดที่ทำให้สูญเสียหนึ่งฟัรดูจากบรรดาฟัรดูทั้งหลายนอกเสียจากอัลลอฮ์ทรงทดสอบคนคนนั้นลงบะลอคนคนนั้นด้วยการทำให้บรรดาซุนนะห์สูญหาย คือถ้าเป็นเรื่องฟัรดูเนี่ยเราเนี่ยไปทำสูญเสียเช่นไปทิ้งละหมาดพี่น้องคนเราถ้าทิ้งละหมาดฟัรดูสักหนึ่งวักตูไอ้เรื่องซุนนะห์ที่เป็นเรื่องละหมาดนี่หายไปแทบจะหมด นี่เท่ากับโดนบลอแล้วนะ ละหมาดนะมันไม่ละหมาดแล้วมันจะเอาไหมล่ะละหมาดสุนัตเนี่ยถามหน่อยดิ บวชฟัรดูนะมันไม่เอานะถามว่ามันจะเอาไหมบวชสุนัตนะ ใช่ไหม เพราะนั้นไอ้เรื่องซุนนะห์มันก็จะหายไปหลายเรื่องวะลัมยุฎยอะฮัดุนอัสสุนะนะอิลลาเอาชะกะอัยยุบตะลาบิลบิดะ และไม่มีบุคคลใดที่ทำให้บรรดาซุนนะห์สูญหายไปนอกเสียจากเกือบแล้วที่เขาจะถูกบาลอด้วยกับสิ่งที่เป็นบิดอะห์ ไอ้ประเภทไม่รักษาละหมาดเนี่ย ใช่ไหมอบูยาซิดอัลบัสตามีเสียชีวิตสองหกหนึ่งสลัฟแน่นอน لو نظرتم إلى رجل أعطي من الكرامات حتى يرتقي في الهواء فلا تغتروا به حتى تنظروا كيف تجدونه عند الأمر والنهي وحفظ الحدود وأداء الشريعة บุคคลใดที่ท่านทั้งหลาย เขาบอกว่าสมมุติหรือหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยมองดูยังชายคนหนึ่งที่เขาถูกมอบกะรามัตให้มีกะรามัตก็คือสิ่งที่มันผิดวิสัย จนกระทั่งว่าเขาเนี่ยสามารถเหาะขึ้นไปในอากาศได้อบูยาซิดอัลบัศมีซึ่งเป็นซูฟีนี่ท่านบอกอย่าหลงไปกับไอ้ขัวนั่น จนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้พิจารณาเสียก่อนว่าท่านทั้งหลายพบเขาอย่างไรณคำสั่งและคำห้าม ที่อัลลอฮ์สั่งให้เขาทำน่ะเขาทำหรือเปล่า ที่อัลลอฮ์ห้ามน่ะเขาทำหรือเปล่า หรือเขาทิ้งมัน วะฮิฟซิลฮุดูดการรักษาขอบเขตของศาสนาวะอาดาอิสชะรีอะห์และปฏิบัติหลักชะรีอะห์เพราะฉะนั้นถ้าซูฟีคนหนึ่งบอกฉันไม่ละหมาดหรอก เพราะฉันถึงมากอมฮะกีกัตฉันถือในฮะกีกัตฉันไม่เอาชะรีอะห์ ชะรีอะห์เป็นเรื่องของคนอาวามเป็นพวกระดับ ระดับไหน โลโซ ระดับโลโซ นะอย่างฉันนี่มันระดับไฮโซมัรตบัตตุโจถึงขั้นที่เจ็ดแล้วอ่าฝึกถึงขั้นนั้นแล้วไม่ต้องละหมาดแล้ว นะเขาบอกไอ้ขัวเนี่ยต่อให้มันเหาะในอากาศด้วยอย่าไปเชื่อว่ามันเป็นเอาเลียอุรเราะห์มานเป็นวะลียุลลอฮ์ มีกะรามัตเพราะมันคือเอาเลียอุชชัยฏอนมันเป็นวะลีอุชชัยฏอนมันเป็นวะลีของชัยฏานชัยฏานนะให้ฤทธิ์มันได้ จริงไหม อ่าเคยได้ยินไหมล่ะ เหยียบน้ำทะเลเป็นน้ำจืดมีไหม ไม่ใช่คนพวกเราด้วย ของของเฮียรามกับคนละสีกับเรา ใช่ป่ะ เออทำไมเหยียบทะเลเป็นน้ำจืดได้ โอ้บางคนนี่ไปนั่งรออยู่ในเมฆไอ้สายการบินไทยกัปตันกำลังขับเครื่องบินอยู่ปรากฏว่า หลวงปู่ไปโผล่อยู่บนก้อนเมฆโอ้ทำไมทำได้ ทำไมทำได้ ก็ทำไมจะมาทำไม่ได้ ก็วะลีมันมีอยู่สองประเภทหนึ่งวะลียุลลอฮ์วะลียุรเราะห์มานสองวะลียุชชัยฏอนไม่ต้องแปลนะ ท่านอุมัรอิบนุมัสลามะอัลฮัดดาดเสียชีวิตสองหกศูนย์ ท่านบอกมันลัมยะซินอัฟอาละฮูวะอะฮวาละฮูฟีกุลวักตินบิลกิตาบวัสซุนนะวะลัมยะวะลัมยัตตะฮิมควาติระฮูฟะลาตะอุดดะฮูฟีดีวานิรริจาล บุคคลใดไม่นำเอาการกระทำของตนและสภาพของตน ในแต่ละเวลานั้นเอามาชั่งด้วยกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ และเขาไม่กล่าวหาจิตใต้สำนึกของเขา เขาไม่กล่าวหาจิตใต้สำนึกของเขา คือถือตามจิตใต้สำนึกแทนที่จะติดตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เอากิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์มาตรวจสอบไอ้สิ่งที่มันผุดขึ้นในใจเพราะซูฟีเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ว่ามีอะไรผุดขึ้นในใจ เวลามีอะไรผุดขึ้นในใจนี่ให้กล่าวหาตัวเองไว้ก่อนว่ามันน่าจะผิดมันน่าจะพลาดและเอาอะไรเป็นตัวมาตัดสินและไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเอากิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์มาตัดสิน ถ้าคนเนี่ยมันไม่ทำอย่างนี้แล้วก็ท่านบอกว่าฟะลาตะอุดดะฮุฟีดีวานิรริจาลิ อย่าได้ไปนับคนคนนั้นว่าอยู่ในบัญชีของบุคคลบุคคลในนี้ก็คือซูฟี นะ ซาอิดอัลฮีรีสองเก้าแปดนี่ยังไม่สามร้อยบอกมันอัมมรสุนนะตะอะลานัฟซิฮิกอลันวะฟิอลันนาตะกบิลฮิกมะติบุคคลใดเอาซุนนะห์มาเป็นผู้นำเหนือจิตใจตนทั้งในคำพูดและการกระทำคนคนนั้นพูดด้วยกับสิ่งที่เป็นฮิกมะห์ ฮิกมะห์ก็คือวิทยาปัญญา นะ ฮิกมะห์ก็คืออะไร ฮิกมะห์ก็คือคนคนนั้นมีความสุขุมคัมภีรภาพคนคนนั้นมีอิลมูคนคนนั้นมีความนิ่มนวล สิ่งที่ตรงกันข้ามกับฮิกมะห์ก็คือคนคนนั้นมีความจาเฮลคนคนนั้นเป็นคนหุนหันพลันแล่นไม่หนักแน่นและคนคนนั้นเป็นคนหยาบคายกลักขะเขาไม่ได้ฮะกีมเขาไม่ได้คนมีฮิกมะห์ นะ วะมันอัมมรัลฮาวาอะลานัฟซิฮิกอลันวะฟิอลันนาตะกบิลบิดอะห์และบุคคลใดก็ตามไปเอาฮาวานัฟซูนั้นมาเป็นผู้นำเหนือตัวเองไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำคนคนนั้นพูดด้วยกับสิ่งที่เป็นบิดอะห์ นี่นักซูฟีเขาพูดว่าอะไรเป็นซุนนะห์อะไรเป็นบิดอะห์ มันจะกลายเป็นว่าไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไปเที่ยวบอกว่านั่นเป็นบิดานี่นี่นี่เป็นบิดาเนี่ยคนพวกนี้มันรู้จักบิดาอยู่กลุ่มเดียวนึงนะ คนอื่นเขาไม่รู้จัก จริงๆแล้ว อะลุซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะ เขาจัดกลุ่มซูฟีนี่เข้าไว้ในนี้ด้วย ใช่ไหม สุดท้าย อิหม่ามอะห์มัดอันนูรีสองเก้าห้าเสียชีวิตท่านบอกมันรอไอตะฮูยัดดะอีมะอัลลอฮิตะอาลาฮาละตันตุคริจุอันฮัดดิลอิลมิชชะรอีฟะลาตักรบันนะมินฮุบุคคลใดที่ท่านเห็น เขากล่าวอ้าง ว่าอยู่พร้อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพหนึ่งที่ทำให้เขาออกจากขอบเขตของอัลอิลมุชชะรอีคือความรู้ตามหลักชะเราะห์ก็คือชะรีอะห์ ฟะลาตักรบันนะมินฮุ ท่านอย่าได้เข้าใกล้คนคนนั้น นะ นักวิชาการที่เป็นนักวิชาการซูฟีที่ตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เขาจะสั่งใช้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาเนี่ยถือตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ตอรีกอฮ์และแนวทางของเขาจะถูกกำกับไว้ด้วยกับกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์เวลาเราพูดถึงซูฟีก็จะต้องพูดให้ชัดเจนว่าเราพูดถึงใคร ลักษณะที่มันเป็นปัญหาในทุกวันนี้ก็คือเหมาเข่ง เหมารวม มันยุ่งมันทำให้สังคมยุ่งเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่าจริงๆแล้วซูฟีที่ปฏิบัติตนตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ซึ่งเราสามารถในการที่จะ ถือตามพวกเขาเหล่านั้นเอาเป็นแบบอย่างได้เลยเพราะเขาเป็นคนในยุคสลัฟซอและห์ก็มีเป็นจำนวนมาก นะ ก็มีเป็นจำนวนมากพวกเขาไม่ได้เลวไปทั้งหมดอย่างไอ้ทฤษฎีหรือวาทกรรมเหมาเข่งที่มันกำลังแพร่หลายในปัจจุบันนี้ ขอให้อัลลอฮ์ได้ทรงให้เราเห็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จเป็นเรื่องเท็จ เห็นจริงตามความเป็นจริงอย่าได้สับสนในสิ่งที่เราเห็น ขออัลลอฮ์ได้ทรงชี้นำทางแก่หัวใจของพวกเราทุกคน อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวัลลอฮุอาลัมุบิศศอวาบ